โดยกับสวัสดีพี่น้องกับสวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบน สปปลาว อายุยืนเป็นสุขทุกๆท่านมื้อนี้ก็มาพบพ่อหลานน้อยสองคนโอ้ยมีแต่คนเก่งๆแต่ว่า
น้อง
โดย งามเบิดทั้งสองไอ้แว็กก็สบายดีปะลุงไหมลูก มองแต่กินผู้นี่ อาเต้เก่งอาเต้น่ะเก่ง
ไอ้แบบเด็ก
ไอ้แว็กก็บอกเก่งไอ้แว็กน่ะบ่สบายดีปะลุง
แล้วก็
อ่ะเก่งสรุปบัดนี้ อันนี้ไอ้แว็กก็เก่งล่ะ
จะมาดู
โดยบาพามากันเล่นหยังอันน่ะลูก ฮะ
ป้าแม่
อ้าวล่มเลยพี่น้องเอ้ย แน่ น่า เออ โอ้ยจะเบิ่งลุงเปื้อนมาครับมันจะมาใกล้ลุงลุงเปื้อน ลุงหักก็มาแต่เหตุงาน ไปห้ามเข้ากล่องด้วยฮะเข้ากล่องให้ป้าลุงเบิ่งด้วยฮะ เข้ากล่องเนี่ยนะนี่ลุงเขานอนกล่องนี่ลุงสีพับไว้นี่ เออเขาไปนอนคดกระส่งอยู่ลงเฮ้ย เออเข้าไปเข้าไป ไปห้ามนะเขาในนี่ ฮะ ปาดคือได้ผมทรงหล่อใช่วะ อ่ะนอนลงมานี่ เออนอนลงนอนลงเออลุงสีอัดไว้ อารมณ์ลงลงลง ผมกับพี่น้องมานี่เลย อาเต้ไปใส่วะบ่เห็นอาเต้แล้วบัดนี้ อยู่ซ้ายคือบ่เห็นขอเสียงหน่อยกว่า บึ้นนะ
ตีมาเป็นกัน
โดย อุ้ยอภิ
กล่องกันนะ
ฮะ
นั่นลง นั่นลง
บักหำไปตัดผมกับไผ
ลง
มาหำไปตัดผมกับไผ
นอน
ฮะ
ลง
ไอ้แว็กกลับไปตัดผมนะลูกเนาะไปตัดผมนะลูกเนาะ
โดย
โอ้เก่งมากลูก
สบายดีปะลุง
แล้ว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 
จะไปดีบ้านนอก
ปะลุง
ปะลุงจะไปดีบ้านนอก
อืม
ไปดีบ้านนอก
โอ้ไปเลยไปเลยโอ้
จะไปดีบ้านนอก
โอ้ พี่น้องเอ้ย ปาด
สบายดีพี่น้องกับวิธีต่างๆภายในประเทศและต่างประเทศอยู่ที่แม่ต่างๆพี่น้องเอ้ย
บาดาบาบาดีป้าน้อง
ปะลุง
บาดีป้าน้อง
มือหนก
อืม
โอ้ยตามหัวอ้าย
อืม อ่ะเข้ากล้องเข้ากล้อง
ไปถามด้วยไปขี่เมืองบ้านวันนี้ เจ๊กินค่ะเจ๊
ไอ้แบ็กสิเมื่อไอ้แบ็กสิเมื่อบันพ้นเรืออะไรบักคำสิเล่นกับไผบันนี่ลูก ฮะ
ไม่เอ้ยแวกมือ
ไอ้แบ็กสิเมื่อมือแรงนี่ใด
แม่
ไอ้แบ็กสิเมื่อลีแหละ อ๋อ เอ้าเอ้ามันจะมาตีลุงยังบัดนี่ เอ้า
อ้ายสิเมื่อบ้าน
เอาไอ้
อ้ายสิเมื่อบ้าน
มือไม่เมื่อ
เมื่อไอ้แบ็กไอ้แบ็กก็มา
มือ
ฮะ
น้อยเอ้ยแบกมา
เออไอ้แบ็กไอ้แบ็กเมื่อผูกแขนแม่เฒ่าไอ้แบ็กไอ้แบ็กก็มาใหม่ มาเล่นมึงทำใหม่ เด้อ มาทำเล่นถ่ายไอ้แบ็กเด้อ
ไม่เมื่อ
ฮะ
มือไม่เมื่อ
เป็นหยังเอ้าเอ้าจะมาตีลุงเอาซั่นลุงสิพาเมื่อซะเออถ้าลุงสิพาเมื่อซะ
เมื่อบ้านอ้ายถามอ้ายอ้ายสิเมื่อบ้านบ่สิ
ถามไอ้แบ็กดูนะ
ถามอ้ายลูก
มาถามไอ้แบ็กไว้ไอ้แบ็กสิเมื่อบ้านบ่มาถามไอ้แบ็กไว้ หิมะหิมะ
อ้ายสิเมื่อบ้านบ่
อืม
ไอ้แบกมัวบ้าน
ใครสิตาเนาะ มันมีแต่คนแก่น้อย เอาสิตาเมื่อคายได้หน่อยบุผู้เฒ่าลายผู้เฒ่าลาย เฮ้ยมึงหญิงค่ะกินกูเลย
โอ้ยหายแล้วบัดนี้ ไอ้แบ็กบ่ได้เมื่อลูกไอ้แบ็กบ่ได้เมื่อลุงเว้าหยอกซื่อ
เฮ็ดอะไร กับข้าวเลย ข้าวจะข้ามเลยเขาเห็นชอบอย่างเลย
โอ้ย ขี้มันนะขี้ปรุงมันแดงเลย
กินเดี๋ยวมันท่าซา
ๆอ่ะเศร้าเศร้าเศร้ามิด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 
แม่ได้
ฮะ ไอ้แบ็กบ่ได้เมื่อไอ้แบ็กบ่ได้เมื่อ
เครียดพี่น้องเอ้ย
เอ้ยไอ้แบ็กบ่เมื่อดอก อ่ะมิดมิด
ไอ้ก็ยังสิมาอยู่ลูก อ้ายบ่อยู่เฮิงดอก
อืม บักคำสิเมื่อบ่ลูกวันเดือนน่ะเมื่ออยู่บ่
บ่เมื่อ
อ่ะบักคำจะอยู่น้ำยาบ่
บ่
อยู่น้ำไผซะ บักคำจะอยู่น้ำไผซะลูก
บ่
ลุงสิพาไอ้แบ็กไปตัดผม
มาสิไปบ่ ไปจะไปไปนะบ่ลูกบ่สิไปบ่ มันสิไปบ่ ไปแม่น่ะ มันเลือกใช้ร้านหนังข้างในกับหนังได้เงานอนได้แบบนี้ได้ตัวมันตื่น
ยืนนอนมาลา
แล้ว ไอ้คันนั่งรถ
ที่แม่บ่เบ็ด
เอาแล้วจับ
ไปซะไปไป
มิดก่อนมิดเออเก่งมาก หลานเด้อ ย่านหลานบ่คนน่ะ
พี่น้อง ให้
ตัดผมน่ะ
ไปลูกไป พาอ้ายแว็กไปตัดผม เพิ่นตัดก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นตัดแล้ว
บักหำตัดอยู่ฮ้านไผ บักหำตัดฮ้านไผ
ตัดให้อ้ายนัท
เออ เดี๋ยวลุงสิพาอ้ายแว็กไปเด้อ บักหำตัดอยู่ร้านใด มันคือหล่อแท้วะ
เออ อ้ายแว็กก็สิตัด นี่อันนี้เพิ่นเงินนั่นให้ค่าช่าง
ต้องดอง
บักหำสินั่งทางดัง
ได้แม่นอัน คือรถบักอ้ายเด้ลูก นี่รถอ้ายแว็กนี่สองล้อได้ รถบักอ้ายสี่ล้อพุ้น จะได้อ้ายนั่งไปได้ลูก
หึ
หึ
มาขึ้นมา มา มาขึ้นมานั่งพี่
มิด ฉันบอกให้ไป มิด
อ่ะ มิดจัด
มิด มิด มิดก่อน มิดก่อน มิดก่อนลูก
โอ้ย คนนิสัยผู้หญิงพี่น้องเอ้ย เครียดเก่งพี่น้อง
ไป กอดแอวเด้อ
ไป ขึ้น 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 ขึ้น
ขึ้น ขึ้น ขึ้น ลูก ขึ้น ขึ้น ขึ้นเป็นปะ หึ บ่คือรถบักอ้ายได้
นะ สิพาลูกชายไปตัดผมพี่น้องบัดนี้ หลานก็จะไปนำพี่น้องเอ้ย
ไปเลย
ไปรอเบิ่งรอชมหม่องร้านตัดผมพี่เลยพี่น้อง มันสิได้ขับรถ มาฮอดหม่องตัดผมแล้วพี่น้อง เอ้า มาหามาเฮ็ดหยังอะนะ ฮะ มาพี่ มาพี่ มาตัดผมมาพี่ รอคิวพี่น้องเอ้ย มาคนพอดีคนยังหลายอยู่พี่น้อง
เฒ่าแล้ว เฒ่า
ฮะ
ตัวท่านได้เอามา
โอ้ย ยังกระเดวเลย โมเว้าสุดยอด <laughs> โอ้ย มีหวาพร้อมอีก มาหามสิตัดอีกบ่ เอาบ่ทางหน้าบาดนี้ เอาทรงหล่นคือลุงนี่ โอ้ ไปแถหัวเมื่อวานนี่ บ่แล้ว แถหัว สะเดาะเคราะห์
ป้าปีลุงเล่น
ไปซ้าย บ่ไปได้ ลุงย่านเสือ
บ่
อาบุ่มอยู่ในเฮือนนะ เขาสิบอกได้ได
เดี๋ยวหาแล้วนะ
จักหน่อยเจ้ามันเขาเรียนไปขายให้ดังด้า จักหน่อยมันมา
มื้อวานนี่บ่ มื้อวานนี่ก็ซื้อเกือบ
ไปทำเอายังไงนะ ตัดผมตีแต่ไห้พี่น้อง จนพอจนนั่น จนได้ยั่วเอาพี่น้องเอ้ย ยันบ่แล้วพี่น้อง เกือบสิบ่แล้วองใดนี่ มาห้ามอย่าดื้อเลยลูกเด้อ โอ้ งามแล้วบัดนี้งามแล้ว โอ้ หล่อแล้ว หล่อแล้ว อย่าตีงนะลูกเด้อ ใกล้สิแล้วลูก ใกล้สิแล้ว โอ้เนาะ อ้าว ไห้ละบาดนี้ อดเอาลูก อดเอา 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 มานี่เบิ่งหา เบิ่งหาทรงผมนะ
เกิดมาเลย
ปากคำปลาใส่ๆ บัดนี้ ตัดผมบัดไห้ บ่คือเอาน้องอาเต้ซ้ำอันนี้ แต่เมื่อซะ เมื่อ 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 นั่น มันบ่งามเด้ ตัดผมบ่แล้วนะ อย่าให้ อย่าให้ ตัดผมไปสิให้เฮ้ย ชั่วกะด้อ บ่คืออาเต้ อาเต้ยังบ่ให้ เบิ่งหา เล็บนี่เป็นหยังลูก มันบ่แล้วนี่ มันบ่งามนี่ เล็บนี่บ่ลูก หึ เบิ่งหา เบิ่งหา ข้างนี่ เอาเลย เอาเลย ก็สิเมือเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ มาฮอดเด้อ มาฮอดฮ้านพี่น้อง มาฮอดมันกินน้ำ กินนม กินขนมต่ออีกพี่น้องบาดนี้
เฮาหิวหยังวะ เพิ่นว่าสองคน
เข้ามาแล้วก็เฮาหิวหยังวะ ก็ว่าแหละพี่น้อง ก็หากินแหละพี่น้องบาดนี้ บางเทื่อก็แม่เขียวเพิ่นก็บ่ได้เอาเงินนำดอกพี่น้อง ให้หลานกิน บางเทื่อกินหลายก็เกรงใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็เลยบางเทื่อให้นำแน่พี่น้อง ส่วนหลายก็เพิ่นสิได้กินนำเพิ่นนั่นแหละหลายกว่าพี่น้องเอ้ย เอาลงแม่เกิบหลานนะ ไป ไปหาเมืออาบน้ำลูกป้าบัดนี้ปะ
ไปเมืออาบน้ำก่อนนะลูกเด้อ
บ๊ายบาย
บักหำ บักหำ บักหำอยู่ฮ้านถ่าเด้อ เห็นแล้ว
กันค่ายได้ลูก
ให้ลุงกินนะกว่าหนมน่ะ ไป ไป ไปลูกไป
บ๊ายบาย เอฟซี มากินขนมนำเต้เด้อลูกเด้อ เอาว่าซะลูก
เอาได้ไหม
ห้องซะห้องเอฟซี
เต็มกันนี่บักกี้แม่
ให้เอฟซีกินน้ำ อ่ะ ป้อนลูก ป้อนลูก
เดินทางปลอดภัย มีแห้งเด้อ แล้วก็เข้ามา
แซ่บไปดิ
ไปหาเดี๋ยวว่าไปหาบอกปีใหม่
<laughs> ไปเมืออาบน้ำมาลูกไป
บ่นะ
สุดก็ว่างอาทิตย์นี่แหละ
เมืออาบน้ำแล้วสิเดินทางพี่น้องบ้านนี่ สิเมือบ้านแม่น้องแว็กพี่น้อง ก็ค่ำตอนนี้ก็
สบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เพื่อฮอดเนาะ
เพื่อฮอด
เดินทางปลอดภัยหลาน
จัก 6 โมง 7 โมง
ประมาณทุ่มหนึ่งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ฮอดพู้นก็ดี
แม่นแล้ว
ขับรถพี่น้อง
ของรถมอไซค์เนาะ
โดย
ช้าเนี่ย
กลับมาฮอดนี่ก็สมมาพอควรแล้วพี่น้อง ก็พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สิขออำลาพาจาก
สบายดีลูก
สบายดีนะ
สบายดี
พี่น้องเฮาอาป้าลุงสู่ฐาน เอฟซี ทุกๆท่านเนาะพี่น้อง พบพ้อกันในคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง